ปตท.ลงนามจัดหาก๊าซธรรมชาติเสริมความมั่นคงพลังงานจากกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ยกระดับมาตรการชายแดนไทยกัมพูชาสั่งตัดไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตน้ำมันที่ส่งให้หน่วยงานมั่นคงกัมพูชาพร้อมสั่งเข้มงวดการเข้าออกจำกัดเวลาเปิดด่านชายแดนกัมพูชาทั้งเจ็ดจังหวัดขณะที่นายฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโพสต์ข้อความในหัวข้อเกมอันตรายที่อาจนำไปสู่การทำลายตนเองเราขอประกาศอย่างหนักแน่นว่าเราจะไม่ล่มสลายเพียงเพราะเราไม่ได้นำเข้าน้ำมันจากไทยในทางตรงกันข้ามบริษัทของไทยเองอาจต้องรับผลที่ตามมาคุณตั้งใจจริงหรือที่จะให้บริษัทของไทยล่มสลายหากเป็นเช่นนั้นก็ดำเนินการตามแผนของคุณได้เลยล่าสุดดร.ประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธีลงนามข้อตกลงร่วมศึกษาการจัดหาก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี ระยะยาวระหว่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัท เอสตาร์ อลาสก้า แอล แอล ซี โดยมีเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยพร้อมด้วยผู้บริหารจากกระทรวงพลังงานและปตท.ร่วมพิธีความร่วมมือนี้แสวงหาโอกาสในการจัดหา แอล เอ็น จี รองรับความต้องการใช้ในประเทศไทยควบคู่กับการขยายธุรกิจ แอล เอ็น จี ของกลุ่มปตท.ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานของประเทศในระยะยาว